เป็นมนุษย์สุจดีมีศีลห้า ควรรักษาสมบัติทิพย์นิมิตขวัญ สร้างกุศล ผลบุญ หนุนชีวัน ถือคุณธรรม กรรมดีสีมงคล ชีวิต ยุ่งยากประมาณไหน หรือเราเองทำให้ยากประมาณนี้ ละลดเลิกปล่อยวางบ้างคงจะดี ชีวิต ก็จะง่ายงามตามวิถีที่ควรเป็น กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยก นำเสนอในหัวข้อเรื่อง 10 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการใช้ชีวิตคนเดียว ท่านผู้ฟังครับ กับการที่เราได้ใช้ชีวิตคนเดียวเพียงลำพังนั้น บางทีมันก็อาจจะเหงาไปบ้างในบางครั้ง แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่อีกมากมายครับ วันนี้ ผมก็จึงขอนำพาท่านผู้ฟัง มาเรียนรู้ถึงข้อดีและสิ่งต่างๆ ที่ก็กำลังจะเกิดขึ้นรอบตัวของเรา ในวันที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเพียงลำพังครับ และก็จะทำให้เราได้รู้ครับว่า การที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนั้น มันก็มีข้อดีแบบนี้นี่เอง 10 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการใช้ชีวิตคนเดียว ก็มีให้ได้พิจารณากันดังต่อไปนี้ครับ ในข้อที่ 1 เราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เพราะว่าส่วนใหญ่ การที่เราอยู่กับคนอื่น ก็จะเป็นการดึงสมาธิของเรา ออกจากงานที่เรากำลังทำอยู่ครับ ก็ลองสังเกตดูครับว่า เวลาที่เรามีประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนใหญ่นั้นก็มักที่จะเป็นเวลาที่เราได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง ซึ่งนั่นก็เกิดจากการที่เรามีสิ่งรบกวนที่น้อยลงจากการทำงานนั่นเองครับ ข้อที่2เราจะเป็นอิสระมากขึ้น ก็เพราะว่าเราจะเกิดความมั่นใจในความสามารถของเรา ที่เราได้อยู่กับตัวเองได้ เราก็จะไม่รู้สึกกังวลว่าเราจะไม่มีใครอยู่ด้วยอีกต่อไปครับ ข้อที่3เราจะได้เติมพลัง เราได้ใช้พลังงานค่อนข้างมากทีเดียวครับ ในเวลาที่เราต้องอยู่ร่วมกับผู้คนมากมาย ทั้งเรื่องของการรักษามารยาทท่าทาง ก็หากว่าเป็นคนที่ขี้เกรงใจด้วยแล้ว ก็มีแต่จะคิดว่าจะทำยังไงให้เขามีความสุข เป็นกังวล คิดหาแต่ว่าเขาอยู่ในอารมณ์ไหน ฉะนั้นการที่เราได้อยู่คนเดียว ก็จะช่วยให้สมองของเราได้พักผ่อน จากการที่ต้องทำงานแทบจะตลอดเวลาเมื่อได้อยู่กับคนอื่นครับ ข้อที่4เราจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของตัวเราเอง ก็เมื่อในเวลาที่เราได้อยู่กับผู้อื่น เราก็มักที่จะพยายามคิดถึงใจเขา พยายามที่จะเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นแทบจะตลอดเวลา ฉะนั้นการที่เราได้มีเวลาอยู่คนเดียว ก็จะทำให้เราได้เห็นถึงอารมณ์ของตนเองครับ เราก็จะเข้าใจตัวเราเองมากขึ้น ว่าอะไรเป็นอะไร สิ่งไหนคือสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบ ทำให้เราได้เข้าใจการเกิดขึ้นของอารมณ์ต่างๆกัน เช่นมีความสุข เศร้า หรือโกรธครับ ข้อที่5เราจะสะท้อนตัวเราเองได้บ่อยขึ้น เราก็แทบจะไม่มีเวลาในแต่ละวันที่จะมานั่งคิดพิจารณาถึงตัวเราเอง ฉะนั้นการได้มีเวลาอยู่คนเดียว มันก็จึงทำให้เราไม่ต้องมองออกไปข้างนอก ไม่ต้องไปมัวแต่คิดถึงความรู้สึกของใครต่อใคร การที่เราได้อยู่คนเดียวเพียงลำพังนั้น มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ ที่เราจะได้ลองมองย้อนเข้ามาในตัวเองดูบ้าง ข้อที่6เราจะมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้น ก็เพราะเวลาที่เราได้อยู่กับตนเองเพียงลำพัง มันก็จะช่วยทำให้เราได้เห็นคุณค่า และก็ชื่นชมตัวเองได้ครับ ซึ่งจะทำให้เราเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย ในแบบที่เราแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะครับ ข้อที่7เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขอโทษกับใครหรืออะไร ในบ่อยครั้งที่เราจะต้องเอ่ยคำขอโทษ จากการที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น ก็เมื่อหากว่าเป็นเวลาที่เราได้อยู่เพียงลำพังคนเดียว เราก็ไม่ต้องไปพิจารณาทุกคำที่ออกจากปากเราครับ ไม่ต้องมาคอยระมัดระวังการกระทำของตนเอง ก็เพราะไม่ต้องกลัวว่าใครจะรู้สึกยังไงครับ ข้อที่8เราจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำจริงๆ ในเวลาที่เราได้อยู่กันเป็นกลุ่ม หรืออยู่กับคนหมู่มากนั้น เราก็มักที่จะเลือกทางสายกลางที่ทำให้ทุกๆคนรู้สึกโอเคมากที่สุด แต่ทว่าในบางครั้งสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาพอใจที่จะทำกันนั้น มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจะทำจริงๆก็ได้ครับ ข้อที่ 9 เราจะได้ไม่ต้องพยายามที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขตลอดเวลา ก็เมื่อในเวลาที่เราอยู่คนเดียว คนที่เราจะต้องเป็นห่วง ก็คือตัวเองคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่คนอื่นเขาไม่ชอบ แต่หากว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะทำ เราก็สามารถที่จะทำในสิ่งที่เรามีความสุขได้อย่างอิสระครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่ 10 เราจะหยุดมองหาการยอมรับ ก็เพราะว่าคนเราโดยมากนั้น ก็มักที่จะต้องอาศัยการยอมรับ หรือต้องให้คนรอบข้างเห็นด้วยก่อน ถึงจะสามารถเริ่มต้นลงมือทำอะไรได้ ซึ่งก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ หากว่าเราสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ ก็จะทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเราเอง และก็จะได้ตัดสินใจ โดยปราศจากความคิดเห็นของคนอื่น ก็เริ่มจากวันนี้ครับ ลองปิดมือถือ แล้วก็นั่งอยู่เงียบๆกับตนเองสัก10 นาทีดู ก็ลองสังเกตร่างกายและจิตใจของตัวเราเองดูครับ ก็ไม่แน่ครับว่าเราก็อาจจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญสำหรับตัวเราเองก็ได้ครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง สติมีบุญบารมีเกิด ปาฏิหาริย์เกิด ท่านผู้ฟังครับ และก็มีอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่เราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้พยายามที่จะเน้นอยู่เสมอครับ นั่นก็คือเรื่องของสติ ซึ่งสตินี้ก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้ปิดทางบาป ทำให้เกิดบุญบารมี มีสติตลอดเวลา การที่เราจะทำผิดบาปนั้น มันก็จะยากยิ่งขึ้นครับ ก็หากว่าเราจะฆ่าสัตว์ ก็จะสามารถยั้งใจได้ด้วยสติ จะเบียดเบียนลักทรัพย์คนอื่น จะผิดลูกผิดเมียคนอื่น ก็จะรู้นึกได้ถึงผลชั่วที่จะเกิดขึ้น ในเวลาที่จะโกหก ก็ปิดปากไม่พูด จะกินเหล้าเมายา ก็รู้ว่าหากไม่มีสติแล้ว ชีวิตของเรานั้นก็อาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นพินาศได้ แถมยังก็อาจจะพาชีวิตของคนอื่นพังไปอีกด้วยครับ สติหลุด โกรธ ทำอะไรไม่ยั้งคิด จะจบปริญญาเอกหรือป.4 ก็หากว่ามีความโกรธขาดสติแล้ว ก็โง่ได้ด้วยกันทั้งสิ้นครับ คนเราเมื่อได้ขาดสติแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็พอๆกันนั่นแหละครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็จึงได้ย้ำนักย้ำหนาในเรื่องของสตินี้ ก็หากว่าเรามีสตินั้นจะทำทานก็เกิดผลมาก จะรักษาศีลก็มีความบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเจริญสมาธิภาวนาก็ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วด้วยสติครับ อีกทั้งในการปฏิบัติธรรมทางสายเอกก็คือสติปัฏฐานสี่ครับ ก็คือตั้งสติคือความระลึกได้ หรือความระลึกไว้ภายในกายในเวทนาในจิตและในธรรม จริงๆแล้วนั้นสติก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คนทุกคน ก็สามารถที่จะทำได้ฝึกได้ ฝึกที่จะให้มีได้กันทุกคนครับ สติก็เป็นที่มาของการคิดก่อนทำ เมื่อเราจะทำในสิ่งใดก็ให้มีสติกำกับ ก็ยิ่งจะเป็นการดีขึ้นหลายเท่าครับ ทางเรื่องของการงานการเงินครอบครัว ก็ย่อมจะดีกันทุกอย่าง ก็อย่าหลงทางกัน อย่าได้ลืมคำนี้ครับ สติมีบุญบารมีเกิดปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ใจคนเหมือนไฟฉายถ้าไม่เปิดก็ไม่สว่าง ท่านผู้ฟังครับ ที่ได้เปรียบใจคนให้เป็นเหมือนกับไฟฉายนั้น ก็เพราะใจแคบก็หมายถึงเอาแต่ความคิดเดิมๆของตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นตัวเองสุดขีด ใจกว้าง ก็หมายถึงคนที่รับฟังคนอื่น พร้อมที่จะปล่อยวางความคิดที่ตัวเองเคยยึดมั่น ถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นมันผิดจริงหรือไม่ทันสมัยจริง คนใจแคบนั้นก็มักที่จะปรากฏตัวพร้อมกับความรู้สึกมืดทึบแบบคนเห็นแก่ตัว ส่วนคนใจกว้างนั้น ก็จะนำมาซึ่งกระแสความรู้สึกสว่างโล่ง แบบคนที่มีเมตตา ก็จึงได้ปรากฏตัวพร้อมกับทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นนั้น ได้เกิดความรู้สึกสว่างราวกับส่องไฟฉายทำลายความมืด ก็เพราะเมื่อใจกว้างก็แปลได้ว่าพร้อมที่จะเข้าใจทุกคน ยินดีที่จะรับฟังทุกคน กับทั้งรู้จักที่จะให้โอกาสทุกคน คำนึงถึงความสุขของคนทุกคน ไม่ใช่แค่จะกอบโกยความสุขให้กับตัวเองคนเดียว นั่นล่ะครับ ก็คือกระแสของเมตตายังไงล่ะครับ ใจแบบนั้น ก็จึงให้ความรู้สึกสว่าง กับทั้งตนเองและคนใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งผู้ที่ได้พบเห็น ได้พบปะพูดคุยในเวลาสั้นๆและคนเราทุกคนก็สามารถที่จะอ่านตัวเองออกได้ครับ ใจของเรานั้น จะอยู่กับความมืดหรือความสว่างมากน้อยเพียงใด ก็สามารถที่จะดูได้ จากการที่เราเปิดกว้างหรือคับแคบ ในการที่จะรับฟังคนอื่นนั่นเองครับ ก็จึงเปรียบได้ว่าใจคนนี้ก็เหมือนกับไฟฉาย ถ้าไม่เปิดก็ไม่สว่างครับ และก็ได้จบลงไป กับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ